กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Eve Basic Tip คลิปที่ สิบห้า แล้วก็กลับมาในการที่นำเสนอพวกท่านเรื่องสนามคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นสนามคืออะไรเนี่ยผมก็ต้องขอเท้าความก่อนว่าการที่ผมมีความรู้ระดับนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะมีผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็สอนผมมานะครับบางเรื่องก็คิดเองมันก็ก็ต้องขอบคุณ อาจารย์สรวิทย์พรหมอ่อนนะครับที่หล่มสักวิทยาคมนะครับแล้วก็อาจารย์ฟิสิกส์ทุกท่านที่นั่นที่สอนหนังสือผมมานะครับ แล้วก็อาจารย์สดชื่นวิบูลย์เสกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจารย์นราอาจารย์ทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ อาจารย์สังวานเพ็งพัฒน์นะครับที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานรุ่นอาวุโสผมก็ได้ให้ความรู้ผมต้องหลายอย่างนะครับแล้วก็ ก็เป็นที่ก็ผมก็จำได้นะครับฉะนั้นผมจบจากหล่มสักวิทยาคมนะครับแล้วก็จบตรีที่เชียงใหม่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อนะครับก็ผมก็ต้องประกาศคุณูปการของครูบาอาจารย์ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับสนามคืออะไร ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราขอพูดมัธยมปลายกันว่ามัธยมปลายเนี่ยเราถูกใส่คำว่าสนามเข้ามาเนี่ยโดยที่เราเองก็ ก็ฟังไปอย่างนั้นนะฮะเข้าใจเลยนะฮะอย่างเช่นกรณีเอาเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะไม่ต้องไปแตะเราต้องถ่วงเลยนะมันก็คือสนามนะเอาทั้งคู่ก็ได้ อย่างนี้เป็นประจุบวกอันนึงนะฮะประจุบวก Q นะครับ Q ใหญ่นะครับแล้วก็มีสนามรอบๆนะสนามโพเทนเนี่ยเราก็บอกว่านี่คือสนาม E นะครับสนาม E แล้วก็บอกว่าเออสนาม E เนี่ยมันเท่ากับแรงนะครับหารด้วยประจุนะครับแล้วนี่เราเรียกสนามไฟฟ้านะครับ ผมจะบอกพวกเราว่าอีกกรณีหนึ่งเราก็จะมีมวลก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็มีสนามโน้มถ่วง G นะครับมันเท่ากับแรงโน้มถ่วง G F G นะหารด้วย M ซึ่งก็คือ F เท่ากับ เอ็ม จี อย่างที่เรารู้จักกันอันนี้คือ F เท่ากับ คิว อี รู้จักกันนะฮะ คราวนี้คือสนามโน้มถ่วงนะครับนะครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่า ประเด็นก็คือว่าอันนี้สนามถ่วงวิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวค่อยทางตรงกันข้ามกันแล้วก็ปรากฏทุกที่เลยนะครับ หลังจากที่เราอ่านหนังสือมัธยมปลายแล้วประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนาม มามันไม่ได้ชื่ออย่างนี้แหละครับตัว E เนี่ยนะครับมันเรียกว่าความเข้มสนามนะครับจริงๆมันคือความเข้มสนามเรียกว่าความเข้ม สนาม เรียกว่าพูดง่ายๆก็คือเรียกว่า field intensity นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เลยคือ อ่าอันนี้ความเข้มสนามอันนี้ก็เป็นความเข้มสนามเหมือนกันนะเรียกว่าความเข้มสนามอะไร มันเป็นความเข้มของแรงครับความเข้มของแรง ฉะนั้นสนามจริงๆคือตัวนี้นะครับ สนามแรงจริงๆคือนี่คือสนามแรง หารด้วย Q ก็คือเป็นความเข้มของสนามแรงอันนี้คือความเข้มของสนามแรงโน้มถ่วงหารด้วยมวลนะครับฉะนั้น E กับ G จริงๆเป็นปริมาณจำเพาะนะครับปริมาณจำเพาะต่อหน่วยประจุหรือต่อหน่วยมวล ชื่อจริงๆมันคือความเข้มสนามนี่ก็เช่นเดียวกันความเข้มสนาม ความเข้มสนามไฟฟ้า ความเข้มสนามความโน้มถ่วงครับ ตะกี้เราได้พูดนะครับว่าความสนามนะครับความเข้มสนามอันเนี้ยนะครับจริงๆเรียกความเข้มสนามแล้วก็ ซึ่งเป็นความเข้มของสนามแรง F หารด้วย Q นะครับในกรณี G ความโน้มถ่วงก็เหมือนกัน คราวนี้จริงๆแล้วสนามมันคืออะไรนะครับอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วสนามเนี่ยคือฟังก์ชันของตำแหน่งนะครับนิยามที่แท้จริงของสนามเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่สนามไฟฟ้านะครับมันเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าปริมาณที่เรียกว่าสนามเนี่ย มันเป็นปริมาณสเกลาร์เราจะเรียกมันว่าสนามสเกลาร์อย่างเช่นเราเขียนอย่างนี้ เท่ากับ x นะครับฟังก์ชันของตำแหน่งนะครับถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเราก็เรียกว่าสนามเวกเตอร์อย่างเช่น v อย่างเช่นของ x อย่างนี้นะครับ ในชั้นต้นเนี่ยนะครับเรามักจะเขียนตำแหน่งเป็นเวกเตอร์ด้วยแต่ว่าชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยเราจะแค่ x ตัวเดียวหมายถึงเวกเตอร์ r เนี่ยเหมือนกันนะครับ สูงกว่านี้ขึ้นไปก็มีนะครับก็คือสนามเทนเซอร์นะครับอย่างเช่นถ้าเรามีสนามเทนเซอร์นะครับตัวหนึ่งก็คือเป็น ปริมาณที่สูงไปกว่าเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์เนี่ยเป็นเทนเซอร์ rank หนึ่งนะครับนี่เทนเซอร์ rank สองอย่างนี้อย่างนี้อ๋อเขียนผิดจริงๆต้องเขียนอย่างนี้ ก็จะเป็นสนามเหมือนกันฉะนั้นอะไรที่เป็นฟังก์ชันของตำแหน่งเรียกสนาม ไม่ได้มีแค่สนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กหรือสนามโน้มถ่วง G เท่านั้นนะครับมีหลายตัวมากๆเลยดังนั้นที่เรา ที่เราพูดกันนะครับใน ในชั้นมัธยมปลายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับแรงเนี่ยนะครับ มันเป็น อย่างเช่นแรงไฟฟ้าหรือแรงโน้มถ่วงก็ได้นะครับ มันจะเขียนว่า เค คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสองเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นฟังก์ชันของ R นะครับฉะนั้นจะถือว่ามันเป็นสนามฉะนั้นนี่คือสนามแรง ปริมาณนี้เขาเรียกสนาม แรงไฟฟ้านะครับสนามแรงไฟฟ้า และ E เนี่ยนะครับที่เท่ากับ F ต่อ Q เนี่ย ชื่อมันคือความเข้มนะครับความเข้ม ของสนามแรงไฟฟ้า ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เขาเรียกถ้าชื่อแบบภาษาอังกฤษก็เรียก field intensity นะครับ field intensity แปลว่าความเข้ม ส่วนตัวนี้เขาเรียก force field นะครับ สนามแรง ฉะนั้นจริงๆก็ขอให้เข้าใจกันใหม่นะครับว่าจริงๆคำว่าสนามนี่คือฟังก์ชันของตำแหน่งแล้ว F ก็เป็นสนาม E ก็เป็นสนามด้วย เพราะถ้า F ขึ้นกับตำแหน่ง E ก็ขึ้นกับตำแหน่งด้วยดีนะครับนะครับเหมือนกัน คราวนี้มาดูตัวอย่างของสนามแบบอื่นๆบ้าง อย่างเช่น สนามที่เป็นปริมาณสเกลาร์เป็นยังไง สนามที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ สนามปริมาณเทนเซอร์เป็นยังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับว่าสนามมีอะไรบ้างนะครับ ที่พอจะเป็นสนามได้นะครับ ตัวอย่างอันแรกเลยคืออย่างเช่น พลังงานศักย์ไฟฟ้า หรือหรือพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็ได้นะฮะยกกรณีไฟฟ้าขึ้นมา เห็นว่าพลังงานศักย์ไฟฟ้า U เป็นฟังก์ชันของ R นะครับ แล้วก็นี่ เค คิว ส่วน R นะครับ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาค่าของพลังงานศักย์มาหารด้วยค่าตัว Q เองคือประจุนะครับ ก็จะได้ศักย์ไฟฟ้า ศักย์ไฟฟ้าจึงเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้าจำเพาะต่อหน่วยประจุหนึ่งคูลอม Q นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสนามสเกลาร์เพราะว่าตัวมันเป็นสเกลาร์แม้ว่าตำแหน่งจะเป็นบอกด้วยเวกเตอร์ หรือบอกด้วยสเกลาร์อะไรแล้วแต่นะครับ ตัวมันเป็นสเกลาร์และนี่คือฟังก์ชันของตำแหน่ง สนามอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิเป็นฟังก์ชันของตำแหน่ง อย่างเช่นกรณีที่ง่ายเลยนะครับเรามีถังโอ่งอยู่อันหนึ่งแล้วมีหลอดไฟหรือดวงอาทิตย์ก็ได้ครับทิ้งไว้กลางวันก็ได้ เราพกเอามือจุ่มลงไปในน้ำจะพบว่าตรงนี้นะครับจะร้อนนะครับ แล้วค่อยๆเย็นลงไปเรื่อยข้างล่าง เมื่อระดับต่ำลงไปปุ๊บมันก็อุณหภูมิก็ลดลงนะครับ ติดไฟไว้ตรงนี้ อุณหภูมิก็จะเปลี่ยนไปตามความสูง อย่างนี้เรียกว่าเป็นสนามอุณหภูมิที่ปรากฏในน้ำนะครับ สนามความดันก็มีครับ คือบริเวณที่มีความดันมากความดันน้อยความกดอากาศ ซึ่งเราจะพบเห็นในในการพยากรณ์อากาศนะครับ แล้วก็เสียงที่เราได้ยินนะครับก็เกิดจากการกระเพื่อมของสนามความดัน ซึ่งจะพูดในคลิปต่อไปนะครับเรื่องคลื่น สนามเมทริกซ์เป็นสนามเทนเซอร์นะครับซึ่งพบในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะครับ ซึ่งจะเห็นบอกตัวนี้จะเป็นตัวบอกของเลขาคณิตทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เมื่อตำแหน่ง x เปลี่ยนแปลงไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็สนามความเร็วนะครับ อย่างเช่น กรณีที่เรามีน้ำในท่อนะครับ แล้วก็ความเร็ว ก็เป็นแม่น้ำทั่วๆไปก็เหมือนกันนะครับแม่น้ำทั่วๆไปเนี่ยความเร็วนะตรงกลางเนี่ยจะมีค่ามากกว่าความเร็วที่อยู่ริมๆนะครับ จะเห็นว่าความเร็วของมันนะครับแปรเปลี่ยนไปตามระยะทางความสูงนะครับ ความสูงจากระยะห่างจากขอบผิวท่อ หรือในแม่น้ำลำคลองก็ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าตรงกลางจะมีความเร็วมาก ถ้าจะว่ายทวนน้ำเนี่ยตรงกลางนี่ไม่ไม่ดีแน่ ในสมัยโบราณเวลาเดินเดินเรือจากอยุธยามาพิษณุโลกเวลาพระมหากษัตริย์ท่านเสด็จเนี่ยท่านก็จะพายเรือทวนน้ำมามาเรียบๆนะครับเรียบๆจากตรงกลางไม่ได้เพราะว่าจะไปไม่ได้เลย เพราะว่าแรงต้านน้ำเยอะและนี่คือตัวอย่างของสนามนะครับ ฉะนั้นขอสรุปว่า เข้าใจสมัยนะครับว่าสนามเนี่ยจริงๆแล้วเป็นฟังก์ชันของตำแหน่งนะครับ แล้วก็สนามอาจจะมีเป็นเทนเซอร์ก็ได้ เป็นเวกเตอร์ก็ได้ เป็นสเกลาร์ก็ได้นะครับแต่สเกลาร์มักจะเขียนมักจะเขียนในตัวนี้ครับ สนามสเกลาร์มักจะเขียนรูปแบบประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นตัวนี้เป็นใช้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนสนามเวกเตอร์ก็ที่คุ้นๆก็มี V ตัวหนึ่งตัวอย่างอื่นที่สนามเวกเตอร์เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น E อย่างเช่น B หรือไม่ก็ F เนี่ยครับเป็นสนามเวกเตอร์ F ทั่วไปแรงนี่นะครับ G ก็เป็นสนามเวกเตอร์นะครับ หลายตัวมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ก็จบคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะคลิปต่อไปเรามาเจอกันอีกทีนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะครับ คลิปต่อไปเราคงจะมาเรียนเรื่องคลื่นกันนะครับ ว่าคลื่นคืออะไรนะครับ ในคอนเซ็ปต์ของนักทฤษฎี ขอบคุณมากครับ